ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุนสะสมทุน ตลอดทั้งปี ชาวราศีมังกรถูกราหูเล็งดวงชะตามาปีครึ่ง และจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหลัง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ในปีนี้เป็นต้นไป ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเป็นลาภะแก่ตน โอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้น ได้มิตรใหม่ เพื่อนใหม่ ผู้ร่วมงานคนใหม่ คนงานใหม่ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเป็น New Life ของชีวิต ดาวราหูซึ่งเป็นเรือนการเงินเนี่ยโคจรจากเล็งเป็นอริ แสดงว่ามีการลงทุน ลงทุนในสิ่งต่างๆ ต้องกล้าลงทุน เรื่องการเรียนการงาน จะเห็นได้ว่าในปีที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรเบื่อเซ็งการงานสุดๆ อยากจะเลิกยุบย้ายหมดอารมณ์ แต่พอปลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ตุลาคมเริ่มคึกคัก ใครที่เป็นคนที่ใจดีชอบให้คนอื่นยืมสตังค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาวราศีมังกรห้ามให้ยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันหรือรับรองใคร จะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สิน เพราะกระดุมพระคือเงินจรเป็นอริ เป็นหนึ่งปีครึ่ง ต้องระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุด และราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุดิน ซื้อที่บ้านที่ดินทรัพย์สินเอาไว้ ต่อไปสิ่งต่างๆที่เริ่มต้นซื้อตั้งแต่บัดนี้จะมีราคาครับ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน มีจุดจังหวะของดาวการเงินโคจรไปอริต้องระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับรายจ่าย ประหยัดมัธยัสถ์ในที่ควรประหยัด อะไรต้องลงทุนต้องจ่าย จ่ายเลย อย่างงก จ่ายเพื่อซื้อเทคโนโลยี จ่ายเพื่อซื้อคนที่มีความรู้ความสามารถ จ่ายเพื่อเป็นรางวัลตอบแทน จ่ายคุ้มค่าอย่างแน่นอน ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและครอบครัว ชาวราศีมังกรเนี่ยมีจังหวะเวลาของความรักที่มีความสุข ถ้ามีคู่แท้ จะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้างก็ดีกัน โกรธและยอมง้อกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นโสดอยู่ถึงจนบัดนี้ในสองปีนี้นะครับ ให้เอาเวลาไปทำมาหากิน ไปหาเงินทำงานลุยกับเรื่องการงาน วางเรื่องความรักเอาไว้ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและฟัน ระบบหลอดลมทางเดินหายใจภูมิแพ้ ออกกำลังกายและดูแลตัวเองให้ดีครับ การสร้างบุญราหูย้ายเนี่ย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ต้นปีไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้บ้านหรือที่วัดเจ้าอามนะ แล้วหาโอกาสไปสักการะเทพพระราหูทรงครุฑณศิวาลัยสถาน หาโอกาสไปกราบสักการะพระพุทธเปิดโลก มีพระปางเปิดโลกที่ไหนไปกราบสักการะ ที่วัดเจ้าอามที่วิหารหลวงพ่อโตก็มีพระพุทธปางเปิดโลกอันศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อไหร่ก็ตามทีที่อึดอัดเบื่อหน่ายเดินทางไกลไปในประเทศที่มีเวลาช้ากว่าประเทศไทยเพื่อหยุดเวลาไว้ ถ้าหากอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงก้าวหน้าล้ำต้องบินหรือเดินทางไปที่ไกลๆในเวลาของประเทศนั้นที่เร็วกว่า ประเทศไทย จะได้ข้ามเวลาแห่งความทุกข์ เอาละครับ ขอให้ชาวราศีมังกรจงได้ใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลวางแผนชีวิตและตัดสินใจ เพื่อให้เป็นปีแห่งการสะสมทุนที่มั่นคงและมีความเจริญก้าวหน้าไปตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฟันธงครับ